เออ มีส่วนเยอะมากเลย ไอ้ ไอ้รถ รถเกาะอะ เฮ้ย ผมว่าเรา เราเริ่มอยู่ตัวแล้วนะ
Victory is in my sights.
เราเริ่มแบบ ล่ำซ้ำแล้วนะ แต่ตังจนจน โอ้โห อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย อยู่ที่สี่เลยอะ ไหวไหมเนี่ย คนที่หนึ่งไม่แพ้เลย โอ้โห ทำไมเขาโหดมาก เจอกับใคร เจอกับที่หนึ่ง บ้าบอ ขอนขังข้างฝา อย่าทำเรา อุ๊ย สู้ได้เหรอวะ สู้ได้เหรอวะ อย่าไปยอมแพ้ดิเพื่อน อย่าไปยอมแพ้ต่อโชคชะตาเพื่อน เออ อย่าไปยอมแพ้ต่อโชคชะตา ชนะได้ยังไงวะ โอ้โห ชนะที่หนึ่งไงครับผม รู้สึกดีใจยังเดือดร้อน โอ้ย sniper แบบเดือดแบกมาก
There's an arrow with your name on it.
ซื้อมาก่อน อะไรไม่รู้ โอเค เดี๋ยวนะ เอานี้ไปข้างในดีกว่า เพราะว่าอันนี้มันตีระยะไกลใช่ปะ แล้วอันนี้มันตีระยะไกล ถ้าเกิดว่าเราเอาไปข้างในมันก็ต้องอ้อม ตุ๊ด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 มาอย่างนี้ เราก็สลับมันซะเลย จะได้ง่ายๆ โอเค เฮ้ย มีของที่ยังไม่ได้ใส่อีกเยอะเลย นี่ ใส่ไปก่อน อะไรไม่รู้ หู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  เนี่ยโดนหนักมากอ่ะ ไม่รู้โดนตัวอะไรโดน แต่โดนหนักมากๆอ่ะ โอ้โห เฮ้ย เขากลับมาอีกแล้วว่ะ แก๊งนี้ สู้เขา สู้เขา สู้เขาเพื่อน สู้เขา ได้อยู่ เย่
The universe is made up of photons.
โอเค เดี๋ยวนะ เราต้องทำไงต่อ เฮ้ย ถึงด่านไอ้นี่แล้วนี่ ไม่ต้องซื้อก็ได้ใช่ปะ ดูดเลือด ให้กับตัวนี้ดีกว่า เพราะว่ามันตีหลายตัวไง ถ้าจะได้ดูดดูดได้หลายๆตัวอย่างงี้ปะ โอเค ตัวนี้เหรอ อืม ขายทิ้งไปเลยก็ได้ เพราะว่ามันใส่บาเรียให้เพื่อนได้อะ เอาตัวนี้กันก็ได้
Or out of mercy.
มันเหมือนกับไอ้ตัวเนี้ยมันใส่บาเรียเพื่อนได้อะครับ
Did you drift away again?
เอาอะไรดีวะ เอา ไม่รู้อะมั่ว <laughs> อ่านปั๊บ เอ้าไม่ต้องอ่าน
Urgus is
ขออนุญาตอ่านสักครู่นะฮะ
you.
ไปไหนแล้ววะ
Urgus is dear.
โอ้ยเชี่ยอ่านทันเหรอวะ เอ้ยขอโทษ <laughs> อ่านทันไหมเนี่ย อ่านไม่ทันหรอก ไปเลย น่าจะเพิ่มโอกาสการติดมานานหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นนะแป๊บนึง เอ่อ ต้องซื้อตัวอะไรบ้างวะ ไม่ต้องซื้อโอเค ไปลุยเลยเพื่อนพวก หูหู หูยโดนยับ โดนยับ ยังไง คุณยังมึนอยู่เลยเฮ้ยสวย แย่ เฮ้ยชนะตายเลย โอ้ยได้ของด้วย ได้ตังค์สองบาท โอ้ยตังค์สองบาทนี่แบบโคตรมีค่า นี่นี่ตัวนี้
Kill what's already dead.
เดี๋ยวนะผมเห็นอันนี้ โอ้โหสี่สิบ โอ้โหมันติดคริ ของดีที่ไม่ใช่ขิงดองนะฮะ โอเค มัวๆไป ซื้อที่ไปเลย ตังเยอะ นี่เอาตัวนี้มาใส่ตัว มัวจัด <laughs> มันขาดอีกตัวหนึ่งอะ เหมือนเราขาดอีกตัวนะ โอ้โหโห ทำไมเขาโหดจังอะ เฮ้ยเราโหดกว่าวะ
You ought to read more.
โหยังอุ้ย ใส่นี่มาโหดมากเลยอะ ยิงสองสามทีตายเลยอะ เก็บแบบเก็บคิว
Do not touch the fire of my tail,
นี่ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงตายแล้ว
the essence of my life.
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เอาเอาเอาอันนี้ออกอันนี้ออก เอาออกไม่หมดเลยนะ <laughs> เอาเอาอันนี้ใส่เข้าไป โอเคเดี๋ยวนะ เราเราต้องซื้อที่อีกไหมต้องซื้อที่อีกเนาะ มันสี่สิบแปดใช่ไหมซื้อครั้งละสี่ก็ ถ้าจบอันนี้ก็ต้องมีสี่สิบสี่บาทโอเค ต้องมีสี่สิบสี่บาทเท่านั้น อยากได้เอฟเฟกต์ลดเกราะอีกอะมันดีมากเลยอะ ดูดิดูดิ sniper ยิง เอาเฮ้ยเอ้ยจะแพ้ อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้เขา อือ สู้มัน สู้มัน เฮ้ยโอ้โห ยังไงเนี่ย เฮ้ยเพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนเพื่อนมาช่วยแล้วสับโอ้โห
The universe is made of
บอกได้คำเดียวว่าเกือบไม่รอดนะฮะ
electrons and morons.
นี่ตัวห้าบาท เฮ้ย นี่แพงจังอะ มังกรสองหัว ไม่แพงมากเลยอะ <laughs> เราไม่มีสัญเอ้ย เรามีสัญลักษณ์อยู่นะ อันเนี้ยแต่มันต้องใช้สามอันเลยอะ เราไม่ได้ เราไม่ได้เล่นอะไรอะสายให้มันเป็นลูกปีกอะดราก้อน เออ เราไม่ได้สาย เราไม่ได้เล่นสายมังกรอะแต่น่าเล่นอยู่นะ เอาไว้คราวหน้าแล้วกัน ไม่ได้เล่นสายมังกร ไม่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  เออ เดี๋ยวมันจะแบบ กลับลำไม่ทันอะไรอย่างงี้ปะ ไม่ได้ตั้งต้นจะเล่นมังกรอะไรเงี้ย อาจจะตายก็ได้ เฮ้ยเฮ้ย sniper ยังโหด โอ้โหยยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย sniper เก็บหมด โอ้โหเข้มจัด
We're the best!
เฮ้ย นี่เรามาไกลมากเลยเนี่ย
The chakra, I mean magic, ends here.
ไอตัวนี้อีกละ อย่าเข้าหลังก็พอเพื่อน อย่าเข้าหลังก็พอ เหมือนเขาจะยิงไกลหรือเปล่าวะ เหมือนเขาจะยิงระยะไกลหรือเปล่า ไม่ใช่สายประชิด สายระยะไกลหรือเปล่า อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อน เหมือน monster ตัวนี้จะเป็นระยะไกลหรือเปล่า เออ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 เนี่ยดูดิ ไอตัวนี้มันยังยืนตีอยู่ตรงนี้เลย เหมือนเป็นระยะไกลนะ อ่าคาถาคาถาเวท
Did you drift away again?
โห เอาละเอาที่มันอันนี้ได้ก่อนเนาะ <laughs> เราเอาที่มันแบบ เฮ้ยซื้อที่ได้แล้ว อันนี้ เย้ นี่ตัวนี้ใส่ไปเลย บับ นี่อยู่ตรงกลาง <laughs> ไม่เอาอยู่งี้ดีกว่า อยู่งี้อยู่งี้แน่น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 เอ่อเมื่อกี้ของ เหมาะกับใครบ้างเนี่ย อ่ะใส่ ใส่กับคนนี้แล้วกัน หืมหืม เฮ้ยมีเมดูซ่าด้วย โคตรโหด หุยเรือ <laughs> มีเรืออีกแล้ว เรือก็มา โอ้โหเฮ้ยระยะไกลเราแบบยืนชิวเลยอะ น่าจะชนะ น่าจะชนะ โอ้โหคิวแปด โหด มาก
You ought to read more.
โอ้ บ้าบอบ้าบอมากอะโหดมาก
One bullet, three targets, no problem.
อุ้ยตัวนี้สวยจัง ค้นหาตัวละคร ผมว่านะไอเกมเนี่ยมันจะหมด ตังค์ก็นี่แหละซื้อตัวละครนี่แหละ
Victory is in my sights.
กดหาเนี่ย
I have a bad feeling about this.
ไม่มีเลยอะ อยากได้ตัวสามดาวอะ อุ๊ยโอ้โหเป็นกรรมไม่ได้แบบไอ้นี้เลยอะ เราผสมของนี้ได้ไหม ได้หรอวะ อ้าว ชนะเหรอ โอ้ขอบคุณครับ ชนะเฉย นี่นี่จะได้แล้วจะได้แล้วตอนนี้ เออเอาอะไรออกดีวะเอานี้ออก แล้วก็ ซื้ออันนี้เข้ามา
I'll exorcise every last
เฮ้ยอยากได้ตัวเดียวอ่ะอีกตัวเดียวเท่านั้น
demon.
อือหือ ไม่เอาตัดใจ โอ้โหยังไง อยากได้มาก อยากได้สามดาวขาดตัวเดียวเอง ขาดตัวเดียวเองคุณ ได้แล้ว ไอ้ติ๊กตังไม่มี <laughs> ไม่ทันละ ซื้อเก็บไว้ก่อนก็ได้
I've heard that there's a place where witchers are blind.
โอ้โห โอ้โหงานเข้าแล้ว โอ้โห โอ้โหเละ เรียบร้อย โอ้ตายแน่เลยอะ
I mean, magic ends here.
ได้สามดาวตอนนี้จะทันไหมอะ โอ้โห ไงดีวะเนี่ย เอามาแอบตรงนี้ก่อนได้ไหม เอ่อ อันนี้ ไอตัวนี้ เอาไปให้ตัวนี้ <laughs> อ่านให้เขาหมดเลยจังหวะนี้ มีอะไรยกให้หมด สู้มัน ขยี้มันขยี้มัน เอ้ยเอ้ยยังไง โอ้โหโอ้โห โอ้โหดูเดือดเลือดพล่าน โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเขามีสามดาวอะ <laughs> ไงดีวะเนี่ยจะแก้เกมไงดีวะ โอ้ เขาเข้มมากเลยอะ หืม เหมือนเขาเขาเล่นเล่นสายแบบสาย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 ม้า เออนี่เป็นลูกม้าเล่นม้า หก หกแบบระดับหกอ่ะเออ แล้วแบบเอฟเฟกต์โหดมากอ่ะเอฟเฟกต์น่าจะแบบประมาณว่า เออ เหมือนลด damage อะไรประมาณเนี้ยให้กับแบบทีมม้าประมาณนั้นแล้วก็เพิ่มเกราะเพิ่มอะไรโอ้โหเยอะมาก เฮ้ยเห็นแล้วท้อ เอาอะไรดีอ่ะ เราเอาเอาเกาะไหม เพิ่มความเข้มไง ยังไงวะอะไรวะนี่นี่นี่โอ้ รนไปหมด นี่อัด damage หนักๆ ไม่มีอะไรจะเหลือ นี่ดูภาพแบบแนวนอนนะฮะ โอ้โตด <laughs> โตด ดูอะไรนี้ ลุยเลยเพื่อน แพ้ก็แพ้ไม่เป็นไรเพิ่งเคยเล่น อุ้ย อะไรไม่รู้แต่โคตรเท่ น่าจะเป็นของที่เราเพิ่งอัพไปแน่เลย เฮ้ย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 ยังไง เฮ้ย มีหวังวะวะ มีหวังวะวะ โอ้โหแม่งไม่มีหวังเลยวะ ตัวนี้เขาถึกมากเลยอะไอตัวเนี้ย แต่เมื่อกี้เราเราเห็นละว่าเขาเจาะ เขาเจาะไอ้นี่เราไม่ได้ใช่ปะ ถ้าเกิดอย่างนี้ไหววะ ไอ้นี่สองดาวเองเหรอเฮ้ยสามนี่ไงตัวนี้สามตัวนี้สองโอเค ไหวไหมเนี่ย <laughs> กลัว ลองดู ลุย ลุยลุยลุยมั่วมากจังหวะนี้ อืออือ โอ้โหลามข้าววะ โอ้ยยอมเขาไปเถอะอ๋อ เอาไงดี นี่พวกนายมาอยู่นี่เลยแล้วกันนะ <laughs> โคตรมั่ว นี่แหละพวกนายมาอยู่กันตรงนี้ ว้านี่แหละโคตรโหดโหดตรงไหนวางโคตรมั่ว ไม่แน่อาจจะพลิกเกมได้เหรอ <gasps> ลุย ยิงมันถล่มมันจะยับเลยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง โอ้โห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  คือตอนนี้ปัญหาเราอะคือไม่ใช่ไม่ใช่ตัวหลังละมันคือตัวแท้งเราเว้ย ตัวแท้งเรามันเรามันไอ้นี่ไปบางไปไม่ใช่บางมัน มันสู้แทงเขาไม่ได้ เนี่ยมันสู้แทงเขาไม่ได้เว้ย แต่สไนเราอะไอ้พวกแบบอยู่หลังเราอะโอเคเลยแหละ เฮ้ยยิงมัน ยิงมัน เออโอ้โห จะตายอยู่แล้ว ก็ยังหลงเหลือผู้รอดชีวิต เฮ้ยเดี๋ยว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 
Blades
What do we say to the god of death?
หรือว่าเราอาจจะมี โชคชะตา
I am the Eggman.
ยังไงดี ยังไงดี
I'm not the reindeer, I'm a dragon.
มั่วก่อนแล้ว เออยังไงดีวะ เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้มา ตัวนี้มา ไม่ทันละ
Shoot to kill, aim to please.
ยังไงก็ต้องมีอีกตัวอยู่ดีอะ เออ ถ้าเกิด sniper เราสามดาวนี่ก็อาจจะสู้เขาได้อยู่ อืม เขาไปปรับ information อะไรเข้าวะเนี่ย เราตายเร็วกว่าเดิม เออโอ้ยในที่สอง ก็ยังดี ก็ยังดี ถามว่าสนุกไหม สนุกมาก แต่ถามว่าสู้ที่หนึ่งได้ไหม มันมันเหมือนสู้ได้นะ แต่เอาจริงสู้เขาไม่ได้หรอก มัน มันรู้สึกว่ามันเหมือนกับกรุ๊ปทีมเขาอะที่เป็นทีมม้า มัน มันแข็งแกร่งกว่า แทงเขามันโหดมาก แต่ว่ายิงหลังเขาไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่า แทงเราสู้แทงเขาไม่ได้ไง ทีนี้พอแทงถูกตีแตกปุ๊บ ข้างหลังมัน มันไม่มีใครช่วยอะแล้วเขาเป็นทีมม้าแบบแทงด้วยโหดด้วยอะจบเลย เออ ถึงแบบต่อให้ยิงหลังดีแค่ไหนอะแต่ว่าเกิดข้างหน้า เรายังมีตัวแทงแบบไม่โหดเท่าเขาอะ สู้ไม่ได้จริง เออ สู้ สู้เขาไม่ได้จริง โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาต่อให้เนาะ ถ้าเกิดว่า มีคนดูเนาะ <laughs> คือมีไม่มีอ่ะ ไม่ ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่าถ้าเกิดมันมีมันก็แบบ มีกำลังใจบ้างในการทำอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไปตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่าก็เพิ่งเคยเล่นเหมือนกัน อาจจะพูดลกๆวนๆอะไรบ้างนี่ก็ต้องขอโทษไปด้วยนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ ค่อยเจอกันในคลิปหน้าเนาะ ครับผม